สมชายอยู่ในภาวะ broken heart เขาเป็นชายหนุ่มหน้าตา standard แฟนเขาเคยบอกว่าหน้าตาไม่ได้สำคัญมาก สิ่งที่สำคัญคือสิ่งนี้ต่างหาก สมชายคิดว่าสมหญิงหมายถึงจิตใจ แต่สมหญิงหมายถึงกล้ามอกใหญ่ๆ สมชายเลยมานอนน้ำตารินไหล เขาอยากเปลี่ยนตัวเองให้เป็นคนใหม่ เขาเลยเลิกบุหรี่ และสุราเมรัยดูแลสุขภาพออกกำลังกาย กินอาหารสุขภาพจนน้ำหนักลดไป พักผ่อนเพียงพอให้หน้าตาสดใส เขาคิดว่าสมหญิงจะต้องหันกลับมาส่องดูอีกทีสมหญิงโพสต์ภาพงานวิวาห์เขารู้สึกที่ทุ่มเทไปนั้นมันไร้ค่าจะดูแลตัวเองไปทำไมกันวะแต่จริงๆแล้วมีคนแอบเหล่และเล็งเห็นคุณค่าในความทุ่มเทคือคนใกล้ตัว ชื่อเล่นว่าเอ ชื่อจริงเต็มๆ คือ AIA
AIA Vitality Plus
ออกกำลังปั๊บคุณจะได้คะแนน
กินดีนอนดีคุณก็ได้คะแนน
ได้คะแนนได้ reward สารพัดเข้าฟิตเนส ออกกำลังกาย เดินมาเดินไปคุณก็ได้คะแนน ซื้อนมพร่องมันเนยพาสเจอร์ไรส์หรือผักผลไม้นี่ก็ได้คะแนน ตรวจสุขภาพร่างกายของท่าน ฉีดวัคซีนตรวจฟันเอาไปเลยคะแนน สวมใส่นาฬิกาเพื่อสุขภาพ หลับอย่างมีคุณภาพนี่ก็ได้คะแนน ได้คะแนนแล้วเอาไปทำอะไร เขาจะมี rank 4 rank ที่แบ่งไว้ คะแนนยิ่งสูง rank ยิ่งสูงขึ้นไป reward ที่ได้ก็ยิ่งน่าสนใจ เช่นลดเบี้ยประกันสูงสุด 25% ลดค่า member ฟิตเนสสูงสุด 50% จองโรงแรมลดสูงสุด 25% เงินคืนค่าตรวจสุขภาพสูงสุด 1,200 ในตัวเอง และทุก 2 สัปดาห์น่าจะมีภารกิจ Active Challenge ให้ member ได้พิชิต จะแปรผันตามสภาพของความฟิต ถ้าทำได้สำเร็จเลือกรางวัลได้ตาม list True Money Wallet 50 บาท e-voucher Run Boost 100 บาท ช็อปที่ท็อปลดไปเลย 50 บาท ซื้อต้นหนังเมเจอร์ 100 บาทเท่านั้นครับ
AIA Vitality Plus
โทรไปสมัครกับตัวแทนได้ทันที
Member AIA Vitality
กดอัปเกรดตรงนี้ได้เลยนะครับ AIA Vitality Plus คือประกันที่ครบทุกการคุ้มครอง ทั้งชีวิตสุขภาพโรคร้ายแรงที่ให้สิทธิประโยชน์มากมาย